สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายครับผมโค้งสุดท้ายทีเด็ดครับผมอาจารย์พานทองเด้อครับพี่น้องไม่ใช่ใครที่ไหนครับพี่น้องเนาะครับสำหรับเลขชุดเดียวหางเดียวครับพี่น้องครับผม ครับชุดนี้เพิ่นว่าอ่าเดี๋ยวไปฟังนำกันดีกว่าครับพี่น้องเนาะครับชุดเด็ดครับโลกไม่ลืมครับพี่น้องเนาะชุดนี้ครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์พานทอง ชุดโค้งสุดท้ายก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลยกันนำกันเลยครับพี่น้องเนาะโค้งสุดท้ายอาจารย์พานทองชุดโลกลืมไม่ลงครับผม อาจารย์ครับ
ครับ
เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์พานทองครับผม
ครับครับ
ครับ ฝนตกบ่อาจารย์ครับผม
ตกอยู่หมู่บ้านนี่
อ๋อฝนตกอยู่ ครับ
แต่ก็คึมมื้อนี้ก็คึม
อ๋อมันนี่ครึ้มเหมือนกัน ครับ
คึมทั้งพูนคึมวะ
ครึ้มว่านมันนี่เริ่มเป็นจางๆแน่แล้วครับผม เริ่มจะคล้ายๆตัวแน่แล้วครับทางอีสาน
ฝนฝนตกอยู่หมู่ก้อนแม่นบ่
แม่นครับผมเมื่อก่อนฝนตกเมื่อวานครึ้ม
เออ เออว่านโซ่หลายๆสิได้ยินข่าวว่าตึกถล่มบ่สิถามนะเลยบ่ได้รับสายจักเที่ย
โอ้มื้อนั้นเนี่ยยากอยู่แหละครับผม
เออ
มื้อนั้นแห่นผ้าป่าครับผม
เออ
ครับบ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำ
โซ่หาหาหกสาย
ครับ อาจารย์เป็นยังไงล่ะทั้งคุณครับผม
ได้รับ
น้ำทะเล
เอ่ออยู่ชลบุรีบ่รู้ตึกถล่มหม้องใดแค่นั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าอยู่กรุงเทพรู้อยู่
อืม ตามข่าวนะครับผม
ครับ
ครับเป็นกำลังแรงใจเด้อครับผม ครับ
โอ้ยน่าสงสารเขาเนาะ
แม่นครับผม คิดว่าจะเกิดขึ้นรวดเร็วปานนั้นครับพี่น้องเนาะ ครับ
โอ้ถ้าเกิดเกิดมากก็เพิ่งตึกถล่มนี่ละ
ครับ โอ้
ใกล้สิตายจากมาแล้วยังตึกถล่มอยู่นี่มั้ย
ครับ
โอ้
เอาเป็นยังไงครับผ่มโค้งสุดท้ายนี่คือว่าโลกลืมไม่ลงเลยบ่ครับ
เอ อ เออเอ่อของของเอ่อเนี่ยก็
โอ้
เออบ่ไอ้ อาจารย์อาจารย์นี่หยังว่าได้อิหยังเนี่ยว่าได้ สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า
อาจารย์ชายแดน
อาจารย์ชายแดนป่ะครับ
เอออาจารย์ชายแดน
เดี๋ยวนะครับผม
ได้สี่ศูนย์ห้าอันวะ
แม่นครับผม
แล้วก็ฮะ
แม่นครับ
ได้เปิดฟังได้เปิดเบิ่งอยู่
ครับ
นั่นละ เออแล้วก็ของหลวงพ่อไอ้นี่ก็เข้าแล้ว
ที่
จับจุดได้แล้วของหลวงพ่อนี่รู้เลย
ผู้ศรีสะเกษป่ะครับ
ใช่ใช่
<laughs> จับจุดได้
จับจุดได้แล้ว
ก็มาเชื่ออธิบายมันนะจับจุดได้เล่นป่ะครับ
จับจุดได้แล้วอยู่หมองไหนของเขาอยู่ใสโอเคเลย
อ๋อ ครับ จับจุดได้แล้วมั้งครับผม
ครับ
ครับ นี่นะครับผมเป็นเลขสูตรครับพี่น้องเนาะ ครับเป็นเลขสูตร
เออ
เลขออกเฮ็ดเบิ้งได้เลยครับผมเลขออกเลยเบิ้งได้เลยครับผมบ่ต้องรอ
ครับ ได้เลย
ครับแม่น
เออ เอา
ครับผม
วิ่งบนศูนย์นะ ศูนย์หลักสิบ
โค้งสุดท้ายนี่
ครับสุดโค้งสุดท้าย
ชุดชุดนี้ ชุดนี้เด็ดกว่ามั้งครับผม
ครับเด็ดกว่า
ครับครับ วิ่งบนศูนย์
วิ่งบนศูนย์ พอสำเนียงรับก็บ่อยู่รับ
โอ้ย
วิ่งบนศูนย์หลักสิบ
ครับผม
จับคู่
ครับ
สี่ศูนย์ห้า
สี่ศูนย์ห้า โอ้ตัวเดียวกัน
โอ้ยอยู่นี่มันจับจุดได้อยู่เนาะ
ครับผม
บาทนี้ล่างเด้อ
ล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
สองหลักสิบ
สองหลักสิบ
ของปูศรีสะเกษได้หนึ่งอ่ะ
ครับผม
จับคู่
สองตัวล่าง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับ
สองหนึ่ง
ของปูศรีสะเกษมันมี สี่มีศูนย์มีหารว่าล่ะ
ครับผม
เออนั่นล่ะของเขาของเล่าเขามาสุดตัวเลย
ครับ มาสามตัวเลยป่ะครับ
ครับมาสามสี่ตัวเลยของเล่าอ่ะ
หนึ่งสี่ศูนย์ห้า
ใช่
ครับ หนึ่งสี่ศูนย์ห้า
เพราะมัน ล่างมันเป็นหนึ่งสองหนึ่งอยู่แล้ว
ครับ
ล่างงวดเนี่ย
เป็นตัวอื่นบ่ได้
เป็นตัวมาได้
แต่ว่าว่างหันอาจารย์ให้หาซีดิ
หาซีว่ามาเลย
โอ้ย
ว่ามีเลย
หาซีดิครับ หาซีก็เป็นเลขปู่ศรีสะเกษกันครับ
นั่นละเออหาซีกับผู้สีเก่งกันแต่ว่ามันว่าเป็นหาซีที่มันเป็นหนึ่งมันเป็นสองหนึ่งนะ
ครับผม เป็นสองหนึ่ง แต่ว่าบนนี่ก็ถ้าตัดเลนก็สิมีอยู่ สี่ศูนย์ศูนย์ห้า
เออเออตัดเลนกันที่มีอยู่
ครับผมสี่ห้า
ครับ
สี่ศูนย์ห้านี่เม็ดเดียวเลย
ครับ ไม่ต้องตัดเลย
ไม่ต้องตัดเลยนะครับผม
ครับไม่ต้องตัดเลย
เสียบุคลิก
มันมาตรงๆอยู่แล้วที่ศูนย์หา
เสียบุคลิกแล้วครับ
ครับมันมัน เขา โอ้ยผู้สิผู้ศรีสะเกษเล่าแน่มากเลย
ครับ สูตรนี้โอ้ใส่หลายอาจารย์อยู่เลยครับผม
จำได้แล้วรู้แล้ว
ครับ
ครับ เดี๋ยวเสียเลยเมื่องวดหน้า
โอ้ ถ้าเขาเนาะครับผม
แต่มันเข่าอยู่แล้วของของเรามันเข่าอยู่แล้ว
ครับ ครับ หลุดหลุดบ่เกินสองงวดครับผมงวดว่าอ่านเขาแล้ว
ครับ ครับ
งวดนี้สิยาวต่อบ่ครับพี่น้องเนาะ
ครับ ครับเงาเงาอาจจะเงา
ยาวต่อครับผมเพื่อเขาสามตัวคืออาจารย์พานทองว่า ครับ
ครับครับ
นี่แหละครับผม โค้งสุดท้าย
เจ้าก็มาเสียไปจับตัวต้นให้เล่ามันวะ
แม่นผมจับอันเลขสามตัววิน ครับผม
ใช่ใช่
ครับบ่ได้เน้นบ่รู้ว่าหลักใดเป็นหลักใด
ศูนย์สี่ศูนย์สี่ศูนย์สี่หามันวะ
ครับให้ให้เกียรติพ่อสำเนียงก็เลยเอาเพิ่นไปไว้
เออเกียรติสำเนียง
หลักร้อย
ใช่ใช่
ครับ ศูนย์สี่ห้า
แต่ศูนย์เป็นหลักสิบแล้ว
ครับ
โอเคโอเคแค่นี้นะเดี๋ยวที่ ถือตัวนี้แล้วที่ ส่งเงินไปให้เราทำบุญเอ่อ
ผ้าป่าสงกรานต์ครับผมอืม
สงกรานต์นะ ครับ
ครับขอบพระคุณอาจารย์ครับผม ครับขอขอให้มาครับพี่น้องเนาะ ให้ได้เฮนำกัน
ครับจักพันสองพันหมดละ
ครับ นี่นะครับผม
ฉันว่าว่าหลายกว่านั้น
ถือ
ถูกอยู่แล้วหวยตัวเนี้ย
ครับผม ถืออยู่แล้ว
ซื้อไว้แล้ว ซื้อหาซื้อไว้แล้วพันหนึ่ง
ครับผม
ครับ
สี่ศูนย์ห้า
สองตัวก็ซื้อไว้แล้วหาหกใบแล้ว
ศูนย์ห้านี่
เออ
สองหนึ่ง
เออสองหนึ่ง
ครับ นี่นะครับผม
ครับ
เอา จังได้ก็ อ่าวันที่หนึ่งรู้กันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ครับครับ
วันที่หนึ่งรู้กันสี่โมงเย็นครับผม
ครับครับ
ครับ เอาเก่ามาเชื่อกับศิลปกวนอาจารย์ซ้ำนี้เด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณอาจารย์พานทองอยู่ดีมีแห้งเด้อครับผม
ครับครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผม อาจารย์พานทองครับพี่น้องเนาะเพิ่นกับ อ่าวิเคราะห์ตัวเลขครับผมเลขปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะครับ เก้ามาเชียร์กับ อ่าได้ลงคลิปปู่ครับพี่น้องเนาะเลขสามตัวเก้ามาเชียร์กับจัดในหันให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งครับปู่ศรีสะเกษสามตัวบนนะครับผมเก้ามาเชียร์วินให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ แล้วก็สูตรก็ให้เบิ่งพร้อมครับพี่น้องเนาะอ่าหมายถึงเงินสถิติครับผม เพราะว่าสูตรนี้เป็นเลข สูตรตายตัวครับผมเป็นเลขสูตรตายตัว ครับ ก็คือจะได้เลขตัวเดิมๆครับพี่น้องเนาะอยู่ที่เลขออกตัวใดแล้วก็ไปเบิ่งเทียบเอา แล้วก็ เป็นเลขสูตรแหละครับพี่น้องเนาะบ่ได้ อ่าเป็นเลขมาจากไสครับผม ครับพี่น้องที่ก็ เบิ่งกับพิจารณาเอาครับพี่น้องเนาะครับ ก็คือบ่ต้องได้รอโดนนะครับผมปู่เพิ่นก็ปล่อยได้เลยแล้วก็พี่น้องที่ถ้าได้เบิ่งในคลิปนั้นก็สามารถเบิ่งแล้วก็เทียบได้เลยว่า งวดต่อไปสิเป็นตัวใดครับผมสี่ตัววิเศษ ปู่ศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะครับ นี่แหละครับ เอา มาพิจารณานำกันในโค้งสุดท้าย อาจารย์พานทองเด้อครับผม เพิ่นให้วิ่งบนศูนย์หลักสิบ สามตัวบนสี่ศูนย์ห้านี่แหละครับผมไปชนกับอาจารย์ชายแดนนำสี่ศูนย์ห้า วิ่งล่างสองหลักสิบสองตัวล่างสองหนึ่งครับผม ครับเอาท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกัน หนึ่งเมษายนหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ